ครับ ตลาดโคเนื้อในไทยนะครับหลังจากที่เราเปิด FTA แล้วเนี่ยนะครับการบริโภคเนื้อบ้านเราเนี่ยสูงมีการเติบโตขึ้นถึง 10% นะครับมีการเติบโตขึ้นจากการที่บริโภคเนื้อจากที่นำเข้าด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เนื้อไทยส่วนหนึ่ง แต่ตอนนี้ปัญหาเราจะเกิดขึ้นก็คือเนื่องจากว่าภาษีตกเป็นศูนย์แล้วนะครับ แล้วก็การนำเข้าเนื้อเนี่ยเพิ่มขึ้นจากปี 62จะอยู่ประมาณ 12,000 ตัน ปี 63เนี่ยนะครับจะหมดปีเนี่ยตอนนี้เข้ามา 18,000 แล้วคาดได้ว่าปีหน้าปี 64 ซึ่งเราจะไม่มี Special Safeguard แล้วเนี่ยนะครับ คาดว่าจะนำเข้าถึง 20,000 กว่าตัน นะครับอันนี้คือยังเป็นปัญหาคือตอนนี้ราคาในออสเตรเลียเนี่ย ราคานำเข้า ถูกกว่าเนื้อไทยมากอยู่ที่ประมาณ175 บาทต่อกิโลเท่านั้นเองขณะที่เนื้อซอสไทยเนี่ยนะครับอยู่ที่ 195 ถึง 200 บาทต่อกิโล ซึ่งอันนี้ยังมีปัญหา ตลาดประเทศไทยเนี่ยที่จะแข่งกันได้ก็คือเราต้องทำเป็นเนื้อโคที่เป็นประเภทเนื้อโคพรีเมียมนะครับถ้าเราจะทำเนื้อโคที่ วัวกินหญ้านะครับหรือเป็นโคที่ส่ง modern trade ธรรมดาเนี่ยนะฮะเรายังไม่สามารถจะสู้กับเนื้อโคที่มาจากออสเตรเลียได้ แต่เนื้อโคที่ทำเป็นเรื่องของพรีเมียม เราสามารถสู้ได้ครับ เราจะต้องศึกษาดูนะครับว่าถ้าเราจะทำตลาดส่งให้กับทางด้านที่เป็นโคธรรมดาใน modern trade เนี่ยนะครับ เราต้องลดต้นทุนการผลิตลงนะครับ เช่นต้นทุนทางด้านตัวสายพันธุ์วัวด้วย แล้วก็ อาหารสัตว์ด้วย แต่ที่จริงๆแล้วถ้าเรามองจริงๆนะฮะบ้านเราเนี่ยเราแพ้ออสเตรเลียเรื่องเดียวก็คือในเรื่องของการ breeding เขา breeding ได้ดีกว่า แต่เรื่องอาหารสัตว์เนี่ยออสเตรเลียแพ้เรา แต่บ้านเราเนี่ยอาหารสัตว์ดีกว่า แต่ว่าเรื่อง breeding เนี่ยเราแพ้เขาเพราะอัตราการผสมติดเนี่ยก็ถึง 90% ขณะที่อัตราการผสมติดบ้านเราเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 50 ขึ้นไปเท่านั้นเองนะครับมันไม่ถึงเยอะมันต่ำเกินไปนะซึ่งทำให้ต้นทุนการผลิตต่อตัวเนี่ยเฉพาะตัววัวเนี่ยมันมีปัญหา แต่ถ้าได้อาหารสัตว์เนี่ยเราพอจะแข่งได้ครับ คือตอนนี้เราก็เน้นมาทำในเรื่องเนื้อโคพรีเมียมก็จะเป็นทำเรื่องของโคไทยวากิวนะครับและโคลูกผสมด้วยยุโรปซึ่งเน้นไขมันแทรกส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งนะครับได้คือเรามาทำช่วยเหลือโคนมซึ่งอีก 5 ปีเนี่ยโคนมเนี่ยภาษีจะเป็นศูนย์ตอนนี้ถ้าเราทำเป็นตัววัว dairy beef เนี่ยนะครับก็ทำให้โคนมเนี่ย เนื้อโคนมเนี่ยขายดีขึ้น และมีการตอบรับจากเนื้อโคนมเนี่ยดีมากขึ้น เพราะฉะนั้นเองลูกโคนมตัวผู้ก็ทำให้มีโคนมตัวผู้มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้น โคนมที่ผสมไม่ติดโคนมปลดอันนี้มันก็เลยจะทำให้มูลค่าดีขึ้น เพราะว่าไม่งั้นถ้าเราไม่ช่วยเขากลุ่มผู้เลี้ยงโคนมเนี่ยให้เพิ่มรายได้เพิ่มขึ้นจากกลุ่มผู้เลี้ยงโคนมจะเดือดร้อน นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะช่วยโคนมได้ส่วนหนึ่งในแบรนด์ของ dairy beef ที่ท่านเห็นอยู่ครับ ตลาดโคเนื้อเนี่ยนะครับมีแล้วจะเป็นสัตว์เศรษฐกิจได้ตัวหนึ่งถ้ามีการส่งเสริมในการเรื่อง supply chain ในประเทศนะครับในเรื่องของการผลิตนะฮะ เรื่องของอาหารสัตว์เรื่องของการจัดการโรงเชือดที่มาตรฐาน แต่นี้บอกนิดนึงว่าถ้าเราจะเลี้ยงวัวเนี่ยแข่งออสเตรเลียเราไม่สามารถแข่งได้แต่ถ้าเราทำเรื่อง food service เราสามารถจะแข่งได้นั่นคือทางรัฐบาลต้องใส่ในเรื่องของโรงเชือด ส่งเรื่องศูนย์ cutting แต่ละภูมิภาคมาให้เรานะครับ เราทำศูนย์ตัดแต่งจนกระทั่งไปถึง skin pack อย่างเงี้ยแต่ว่า เนื่องจากว่าประเทศไทยเนี่ยมี modern trade ทุกภูมิภาค ถ้าเรามีศูนย์ cutting ที่สามารถทำเรื่อง skin pack แบบนี้นะครับทุกภูมิภาคแล้วส่ง direct เข้าห้างเลยนะครับอันนี้มันจะลดต้นทุนได้ขณะเดียวกันตอนนี้ออสเตรเลียเนี่ยส่งเป็น skin pack นะครับจากประเทศออสเตรเลีย direct เข้าไปที่แมคโครเลย อันนี้มันก็ยิ่งเขาได้ยิ่งได้เปรียบเราใหญ่นะครับนะแต่ตรงนี้ถ้ารัฐลงเรื่อง facility นี่ให้เราเนื่องจากรัฐเนี่ยลงเรื่องโรงเชือดไว้เยอะแล้ว แต่ยังขาดเรื่องศูนย์ cutting ถ้าเราได้ศูนย์ cutting อีกทีหนึงเลยนะครับเกษตรกรไม่ต้องเคลื่อนย้ายวัวคือต้นทุนวัวขุนบ้านเราตอนนี้คือปัญหาคือโลจิสติก เพราะว่ามันไม่มีโรงเชือดมาตรฐานในพื้นที่มันต้องส่งไกลแต่ถ้ามันมีอยู่ในพื้นที่แล้วมันมีตลาดที่รองรับอยู่แล้วมีห้องเย็นรองรับเราอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นแมคโครโลตัสบิ๊กซีต่างๆเนี่ย เราสามารถที่จะส่งกันเลยเพราะตอนนี้ทางห้างต้องการแบบ skin pack ทั้งนั้นเพราะว่า shelf life ยาวขึ้น มันถึงได้21วันนะครับซึ่งตอนนี้ทางห้างต้องการเนื้อพวกนี้มากขึ้น ท่านจะเลี้ยงโคสู่ตลาดไหนท่านต้องมองศึกษาให้ดีนะครับแล้วก็ในเรื่อง cluster ท่านจะอยู่ในกลุ่มต้นน้ำหรือท่านจะเลี้ยงโคแม่โคผลิตลูก หรือท่านจะอยู่กลางน้ำก็คือเอาจากต้นน้ำไปเลี้ยงสร้างโครง หรือท่านจะอยู่ปลายน้ำผู้เลี้ยงโคขุนท่านต้องเลือกธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งนะครับท่านอย่าไปเลี้ยงตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเนี่ยต้นทุนมันเยอะ แล้วท่านจะอยู่ไม่ได้เพราะโคเนื้อมันเป็นสัตว์ใหญ่ใช้ระยะเวลายาว นะครับเพราะฉะนั้นเองท่านต้องเลือกว่าท่านจะทำธุรกิจตรงไหนแล้วจะทำเป็นพรีเมียมหรือวัวธรรมดานะท่านต้องเลือกเอาตัวใดใดหนึ่งแต่ถ้าท่านจะเลี้ยงต้นน้ำท่านต้องทำให้เยอะนะไม่ใช่5แม่มันไม่พอตั้ง20แม่ขึ้นไปถ้าอยู่ได้จากค่าแรงวันละ300เนี่ยนะแต่ต้นทุนท่านต้องเลี้ยง20แม่ขึ้นไปสำหรับคนที่เลี้ยงโคต้นน้ำนะครับ